ว้า
คิดถึงมาก
คิดถึงเหมือนกัน
ตอนนี้หนูทำงานทำการอะไรลูก
หยกเขามีแฟนรวย ไม่ต้องทำงาน เขาก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว
ว้า
โยกฉันขอร้อง เธอจะคบกับใครก็ได้นะ
ไม่ว่ะฉันรักคุณอา ฉันทำใจไม่ได้ อย่ากีดกันเราเลย ต่อให้กัดก้อนเกลือกิน ฉันก็ยอม
น้องดาววีคิดสมาย
บีม จบแล้วจะไปช่วยแม่ขายของ หรือว่าไปสมัครงาน
ช่วยแม่ขายของนั่นแหละ คุณจุ๋มเขาไม่ยอมให้ฉันไปสมัครงานแน่
ก็แม่อุตส่าห์เปิดร้านนี้ขึ้นมา ถ้าแกไม่ดูแลแล้วใครจะดูแล
ๆ จ้า คุณจุ๋มสุดที่รัก
หืม น่ารักจริงๆลูกสาวแม่เนี่ย ขาดเหลืออะไรบอกแม่นะ
ค่ะ
ค่ะแม่ แล้วแกล่ะ วา จะกลับไปทำงานกับพ่อหรือจะอยู่ที่นี่
อืม อยู่นี่แหละ ฉันขี้เกียจกลับไปอยู่สุราษฎร์กับพ่อ แล้วแกละโยก
ฉันน่ะเหรอ ฉันกะว่าจะหาแฟนรวยๆ ยิ่งเป็นนักธุรกิจเจ้าของบริษัทได้ยิ่งดี
โอ้ย
โยก
รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
อ๋อ ร้านนี้เป็นร้านของคุณบีม ผมก็เลยเดาว่าน้องหยกน่าจะอยู่ที่นี่นะครับ
แล้วนายมาทำไม
ก็มาแสดงความยินดีที่น้องหยกเรียนจบนะครับ
หยก พี่เขาอุตส่าห์มาแล้ว รับไปเถอะ
รับไปสิครับ น้องหยก
แกเอากลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะโยนมันทิ้ง
น้องหยก หมายความว่าไงครับ
หมายความว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันไม่เคยคิดอะไรกับแกนะสิ แกคิดจริงๆเหรอ ว่าดอกฟ้าอย่างฉัน จะโน้มตัวลงมาให้แกเชยชมได้ง่ายๆ
เอาแล้วบรรยากาศมาคุ
น้องหยก แสดงว่าตลอดเวลา น้องหยกหลอกพี่ใช่ไหม
ใช่ ถ้าแกไม่เปย์ฉัน แกไม่มีโอกาสได้คุยกับฉันหรอก จะบอกให้
น้องหยก
เฮ้ยโยกแรงไปเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
ไม่แรงไปหรอก คนอย่างฉันมันต้องคบกับคนรวยๆเท่านั้น
แล้วความรักล่ะ แกไม่คิดจะมีความรักเหรอโยก
ไม่ เงินต้องมาก่อน ความรักค่อยมาทีหลัง อ่ะอ่ะกินต่อเถอะเพื่อน
จะกินลงไหมเนี่ย ใครเปิดไฟอ่ะ
หรือว่าขโมย หยุดนะ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
ยอม
พ่อ พ่อมาได้ยังไง ทำไมไม่บอกหนู
พ่ออยากจะเซอร์ไพรส์หนู ตอนนี้พ่อไม่ได้ทำกับเพื่อนแล้ว พ่อจะมาเปิดบริษัทเองที่นี่
จริงเหรอพ่อ
จริง
ดีเลยค่ะ หนูจะได้ไม่เหงา
เออ ไหนๆหนูก็เรียนจบแล้ว หนูมาเป็นพนักงานให้พ่อนะ
ไม่เอาอ่ะ หนูไม่อยากทะเลาะกับพ่อ หนูขอไปสมัครงานที่อื่นดีกว่า
ก็ได้ลูก หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกัน
ค่ะพ่อ รอแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งแอบไปกินคนเดียวนะคะคุณประเสริฐ รอหนูแป๊บนึง
ทะเลนจริงๆเลยลูกคนนี้
จริงหรือเปล่าโยก หาให้ฉันบ้างสิ
จริง กระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้คุณอาเขาก็ซื้อให้ฉัน
อิจฉา
โยก
แม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก ไม่เจอกันนาน ตอนนี้หนูทำงานทำการอะไรลูก
หนูไม่ได้ทำหรอกค่ะแม่
อ้าว
โอ้ยคุณจุ๋ม หยกเขามีแฟนรวย ไม่ต้องทำงาน เขาก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว
จริงเหรอโยก
จริงค่ะแม่ เนี่ย คุณอาเขาจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูด้วย
โยก
ว้า
<laughs> คิดถึงมาก
คิดถึงเหมือนกัน
นั่งก่อนอย่าคุณนาย
จ้า แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีลูก มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเอาเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ไปทำให้
เอาเหมือนเดิมก็ได้แม่ พวกนี้ไม่เรื่องมากหรอก
เหมือนเดิมได้เลยค่ะแม่
รอสักครู่
โห โยกอย่าบอกนะว่ากระเป๋าแก
ใช่ ของฉันเองแหละ
ขอจับหน่อยได้ปะ หืม
นี่ว่าหยกเขาได้แฟนรวย แล้วแกล่ะ
แหมว่าแต่ฉันแล้วแกล่ะเมื่อไหร่จะมี
ของฉัน คุณจุ๋มไม่ให้มี
ของฉันก็เหมือนกันคุณพ่อไม่ให้มี
แหม เรียนแบบเชียว
เออว่า
ว่า
ได้ข่าวว่าพ่อเธอมาอยู่ด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวว่างๆฉันจะพามารู้จักนะ
ทั้งปี พูดแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเรียน จนป่านนี้ยังไม่มีเพื่อนคนไหน เคยเห็นหน้าคุณพ่อเธอเลยนะว่า
เดี๋ยวก็ได้เห็น
แล้วฉันจะรอดูนะว่า
ได้เลย เอ๊ะ ไอโฟน สิบห้า
กลับมาแล้วเหรอลูก
พ่อ พ่อเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เหรอ เอ๊ะ หรือว่า
พ่อซื้อไปฝากเขาลูก
ใครอ่ะ หนูรู้จักปะ
หนูไม่รู้จักหรอกลูก เออ วา
จ๋าพ่อ
ถ้าพ่อมีแฟนล่ะ พ่ออยากมีคนเคียงข้าง คอยดูแลพ่อ ตอนที่พ่อแก่ตัวลง
หนูเข้าใจค่ะพ่อ ถ้าเขาเป็นคนดี หนูไม่ติดใจอะไรค่ะ
ขอบใจมากลูก เอ๊ะ โทรศัพท์ สงสัยพ่อจะลืมไว้ในครัว
ขี้ลืมจริงๆ คุณพ่อเราเนี่ย
มายังมายัง
ยังค่ะแม่
แหมคุณจุ๋มตื่นเต้นอย่างกับแฟนของหยกเขาเป็นลูกเขยของตัวเองเลยนะ
แหมถ้าได้ลูกเขยรวยแบบนี้ฉันปิดร้านเลยแหละ
งั้นรอเลยค่ะคุณจุ๋มรอเลย
นี่ทุกคน ฉันมาแล้ว สวัสดีค่ะแม่
หวัดดีลูก
คุณอานี่บีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนนี้เพื่อนรักหนูอีกคนค่ะ
คุณพ่อ
ว้า
พ่อ
หยกเธอจะคบกับใครก็ได้นะแต่มันต้องไม่ใช่พ่อฉัน
ว่าฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่าคุณอาเขาเป็นพ่อเธอ
หยก ฉันขอร้องเลิกกับพ่อฉันเถอะนะ
ไม่ว่าฉันรักคุณอาฉันทำใจไม่ได้
ว้าพ่อกับหยกรักกันนะลูก
ใช่ว่าอย่ากีดกันเราเลย
เหรอ รักพ่อฉันหรือว่ารักในทรัพย์สินเงินทองของพ่อฉัน
ฉันรักคุณอาจริงๆต่อให้กัดก้อนเกลือกินฉันก็ยอม หรือจะต้องเลิกเป็นเพื่อนกับเธอฉันก็ยอม
หยกแล้วถ้าต้องเลิกเป็นเพื่อนกับฉันล่ะ
ฉันยอม เพราะฉันรักคุณอา
ดี งั้นคุณพ่อต้องโอนมรดกทุกอย่างให้กับหนูเดี๋ยวนี้
ได้
จะบ้าเหรอแล้วแบบนี้คุณอาจจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถซื้อคอนโดให้หนู
โยก เราเริ่มต้นกันใหม่ได้นี่
มีสมองหรือเปล่าใครจะบ้าเริ่มต้นจากศูนย์
เป็นอย่างที่หนูพูดจริงๆด้วยว่า
เป็นไงล่ะแผนของหนูเห็นท่าแท้คนหรือยัง ขี้ลืมจริงๆเลยพ่อเราเนี่ย เอ๊ะ แต่เสียงไม่น่าอยู่ในครัวนะ ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ หรือว่าอยู่ในห้องน้ำ อยู่นี่นี่เอง
ว้า เจอโทรศัพท์พ่อไหมลูก
อยู่นี่ค่ะพ่อ คนชื่อหยกโทรมา คนนี้ใช่ไหมที่พ่อพูดถึง
ใช่ เดี๋ยวพ่อจะพามาแนะนำให้รู้จักนะหยกเขานิสัยดี
พ่อรู้ได้ยังไง คนอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมพ่อไม่เลือก
วา วารู้จักหยกเหรอลูก
รู้จักสิหยกเขาเป็นเพื่อนรักของหนู แล้วถ้าพ่ออยากจะรู้ว่าหยกเขานิสัยยังไง พ่อต้องทำตามที่หนูบอกแล้วพ่อจะรู้ ว่าคนที่พ่อบอกว่านิสัยดีมันไม่ใช่อย่างที่พ่อคิด
หืม ฉันไม่สนฉันไม่แคร์หรอกนะ ไม่อยากมีเพื่อนอย่างพวกเธอด้วย เพราะอย่างน้อยฉันก็ได้ ไอโฟน
ไม่คิดจะเปิดดูหน่อยเหรอโยก
กล่องเปล่า
ใช่ ตัวเครื่องฉันเก็บไว้ที่บ้าน
เออขอโทษนะคะคุณลุง ไม่ทราบว่าคุณลุงมาติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
Excuse me, uh, I lost my way. Can you hear me?
มันพูดอะไรเหรอคะบีมฟังไม่รู้เรื่อง
ผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน รีบออกไปเลยนะ ไม่ต้องมายืนพากอยู่ตรงนี้ You know?
ระวังนะฝน เดี๋ยวของเสียหาย เดี๋ยวจะโดนผู้จัดการกับคุณบีมดุ ค่ะพี่ลูกหมู ฝนก็ระวังอยู่ค่ะ แต่ลังนี่หนักมากเลยนะคะเนี่ย ไหวไหมฝน ถ้าไม่ไหววางก่อนนะ เออ ฝนว่าฝนไม่ไหวอะพี่ ฝนขอวางก่อนนะ ได้ได้ได้ค่อยๆวางนะ โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยทำไมเราต้องมาทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่เราด้วยนะ ทำตั้งแต่พนักงานออฟฟิศจนถึงพนักงานยกของ
จริงฝน พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จ้างหนึ่งตำแหน่ง แต่ให้ทำทุกตำแหน่งในบริษัทเลย แต่พี่ชินแล้วล่ะ คุณบีมกับผู้จัดการเขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เราเป็นลูกน้องเราก็คงต้องยอม
อืม พี่หมู เด็กฝึกงานอย่างฝนก็พูดอะไรไม่ได้มากเหมือนกัน พวกเขาสองคนยิ่งโมโหง่ายอยู่ด้วย
พวกเธอสองคนนินทาฉันอยู่เหรอ
เออเปล่านะคะผู้จัดการ พวกเราแค่
ไม่ต้องมาแก้ตัว พวกเธอนี่นะ ขี้เกียจสันหลังยาวกันจริงๆ สั่งให้ทำงาน แต่กลับมาอู้ ฉันหักเงินเดือนพวกแกดีไหมเนี่ย
เอออย่านะคะคุณบีม อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ แค่นี้พวกเราก็โดนหักหมดจนไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ก็เรื่องของพวกเธอสิ ไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อย
พอเถอะบีม เราเลิกดุพนักงานพวกนี้ดีกว่า เพราะพวกมันน่าจะกลัวเราจนหัวหดกันหมดแล้ว
ก็ได้ค่ะปีเตอร์ นี่ถ้าแฟนฉันไม่ห้ามนะ พวกเธอได้ไปนอนกองที่พื้นกันหมดแหละ
ไปครับบีม ผมเมื่อยหลัง ไปนวดให้ผมที่ห้องดีกว่า
ได้ค่ะ บีมว่างนวดให้คุณทั้งวันอยู่แล้วค่ะ
ไปครับ
ค่ะ อ๋อ วันนี้พวกเธอห้ามใช้ลิฟต์นะ บาย
ไม่เป็นไรนะฝน เดี๋ยวเราช่วยกันแบกขึ้นบันไดก็ได้
ค่ะพี่ลูกหมู
ดีไหมคะ
อืม คุณเอาสักชิ้นไหมบีม
ไม่เอาค่ะ คุณทานเลย เออ ปีเตอร์คะ
หืม
สัปดาห์หน้าทางสำนักงานใหญ่ เขามีงานเลี้ยงเชิดชูคุณธรรมพนักงานประจำปี บีมว่าสาขาเราทำงานดีขนาดนี้ แถมยอดขายในแต่ละเดือนก็ยังกระฉูดอีก โหย คุณต้องได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นแน่ๆเลยค่ะ
มันต้องแบบนั้นอยู่แล้วบีม ผมเตรียมตัดสูทรอไปงานแล้วเนี่ย
เออผู้จัดการคะ เออขอโทษนะคะ แต่ว่าตรงนี้ต้องใส่เป็นอะไรเหรอคะ ฝนสับสนนิดนึงนะคะ
โอ้ยฝน ไม่ต้องมาถามฉัน เธออยากรู้อะไรก็ไป search Google เอานู่น
จริง ไม่มี skill ความรู้รอบตัวเลยมั้ง
มาฝน เดี๋ยวพี่ช่วย อันนี้ใส่เป็นเลขนะฝน พอใส่เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเรียบเรียงทีหลัง
ค่ะพี่ลูกหมู แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
จ้า ไม่เป็นไร
นี่ลุง ลุงเป็นใครเนี่ย ทำไมถึงเข้ามาในบริษัทฉันได้
นั่นสิ หรือว่าเป็นขโมย
เออ
คุณคะ ระวังบริษัทถูกยกเขานะคะ
เออขอโทษนะคะคุณลุง ไม่ทราบว่าคุณลุงมาติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
Excuse me, uh, I lost my way. Can you hear me?
มันพูดอะไรเหรอคะ บีมฟังไม่รู้เรื่อง
ผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
Could you mind helping me, please? Please?
พริกพักอะไรกัน จะมาขายพริกงั้นเหรอ ฉันไม่เอาหรอกนะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะมาเร่ขายของ
นั่นสิลุง รีบออกไปเลยนะ ไม่ต้องมายืนพากอยู่ตรงนี้ มันน่าหงุดหงิด
What do you say? I just asked for help.
Where do you want to go, sir?
Do you have the name of place for us?
Yeah, yeah, I have.
ปีเตอร์คะ มันสองคนพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยอ่ะ เก่งกว่าเราอีก
Uh, uh, in my bag. <laughs> I want to go this place, you know?
You know?
ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันไม่อนุญาตให้ลุงมายุ่งวุ่นวาย
Why you are so mean? They just want to help me. Why you have to do this?
โอ๊ยหยุดพูด พูดอะไรก็ไม่รู้ ฉันฟังไม่รู้เรื่อง ปีเตอร์คะ มีว่าไล่ลุงแก่นี่ไปเถอะค่ะ ไม่ต้องไปสนใจแล้ว
ได้บีม
แต่ผู้จัดการคะ คุณลุงเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ
นั่นสิคะ เดี๋ยวพวกเราช่วยคุยให้ก็ได้ ไม่ให้คุณบีมกับผู้จัดการต้องเหนื่อยหรอกค่ะ
ไม่ต้องเสนอหน้าทำในสิ่งที่ฉันไม่ได้สั่ง เป็นแค่แม่บ้านกับเด็กฝึกงาน อย่ามาอวดรู้ อย่ามาทำตัวออกนอกหน้า
ใช่ เพราะต่อให้พวกเธอทำดีแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ทำให้พวกเธอได้เลื่อนตำแหน่ง <laughs> จำคำฉันไว้นะ เป็นคนดี ใช่ว่าจะมีที่ยืน
เอาลุง โกโก ไปได้แล้ว นี่ถ้ายังไม่รีบไปเดี๋ยวโดนมวยชายเลยนะ
Go away.
Oh, okay, <laughs> okay, okay. I'm sorry. I leave now. I leave now. Okay.
เอาพวกเธอสองคนมูยืนทำอะไร
ไปทำงานกันต่อสิ เร็วๆ
ค่ะค่ะ
พอไหมบีม ผมจะเปิดเมลของสำนักงานใหญ่อ่านแล้วนะ เรามีชื่อไปร่วมงานแน่นอน
พร้อมค่ะ เปิดเลยค่ะ
เฮ้ย
อะไรคะคุณ
คนที่ได้รับรางวัล ไม่ใช่ผม แต่เป็นยายลูกหมูกับยายฝนลูกน้องของเรา
บิมว่าน่าจะต้องมีอะไรผิดพลาด เราบุกไปที่งานเลี้ยงกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปบีม ผมไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่
ค่ะ
ไม่มีรายชื่อของพวกคุณ ยังไงก็เข้าไปในงานไม่ได้ครับ
แต่ฉันจะเข้า ยายแม่บ้านกับยายเด็กใหม่เข้าไม่ได้เลย
ใช่ อย่ามาขวางเลยดีกว่า พวกฉันจะเข้าไปในงาน
เอ้ยเข้าไม่ได้ครับไอ้ฉันบอกว่าจะเข้าไปไม่ได้นะครับ
ฉันบอกให้ไป
ไม่ได้ครับฉันบอกให้ปล่อยแฟนยังไง ผมไม่ปล่อยครับ ปล่อยอยู่นี่เอ้ย
ผู้จัดการมาได้ไงคะเนี่ย
นั่นสิคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องมาถามฉันหรอก ฉันต่างหากที่ต้องถามพวกเธอ ฉันเป็นถึงผู้จัดการ พวกเธอเสนอหน้ามาแทนฉันได้ไง
นั่นสิ พวกเธอทำฉันขายหน้านะรู้ไหม ทำไมพวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่ามันเป็นคำสั่งของใคร
ของฉันเอง มันเป็นคำสั่งของฉันเอง
นี่มันลุงต่างชาติคนนั้นเอง
ทำไมพูดภาษาไทยชัดจัง ไม่ได้เป็นคนต่างชาติหรอ
ไม่ใช่หรอก ฉันเป็นคนไทย ฉันแค่ใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อทดสอบพนักงานสาขาของพวกเธอ ฉันแค่อยากจะรู้ว่านอกจากพวกเธอทำงานดีแล้ว ยังมีจิตใจดีกันอยู่หรือเปล่า แต่ก็ไม่เลย เธอสองคนนี่แรงน้ำใจ แถมนิสัยยังแย่ที่สุด ต่างจากหนูสองคนนั้นลิบลับ
นี่ลุงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรลุงเป็นใครกันแน่
คุณกันพจน์ บอกเขาไปซิว่าฉันเป็นใคร
ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณคือคุณปฏิพัฒน์ประธานบริษัท แอล เค ที ไงครับ
ประธานบริษัท
คนนี้เหรอคะที่เป็นท่านประธาน
ใช่ฉันนี่แหละ
ประธาน ปีเตอร์คุณเป็นผู้จัดการคุณไม่รู้หรอว่าเขาเป็นท่านประธาน
ผมไม่รู้ ก็ท่านประธานเขาไม่ลงมาคุกคีกับพนักงานนี่
เอาละพวกเธอสองคนออกไปจากงานฉันได้แล้ว แล้วก็รีบไปเก็บข้าวของของเธอออกไปจากบริษัทด้วย
หมายความว่ายังไงครับเก็บข้าวของ
ก็หมายความว่าฉันไล่พวกเธอออกไง
ไล่ออก
ใช่ คนทำงานบนหลังคนอย่างพวกเธอ ไม่สมควรมีที่ยืนในสังคมไป ออกไปได้แล้ว
ปีเตอร์เราโดนไล่ออกแล้วค่ะ
ผมรู้แล้วคุณ
พวกหนูจำคำลุงไว้นะคนดีย่อมมีที่ยืนเสมอ
ค่ะคุณลุงพวกหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ